คนที่ กายไม่ป่วยแต่ใจป่วยเนี่ยน่ากลัวนะการที่เราจะอยู่ใน กายนี้ อย่าง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านพูดว่า กายป่วยแต่ใจไม่ป่วย มันดีจริงๆนะลูก คนที่ กายไม่ป่วยแต่ใจป่วยเนี่ยน่ากลัวนะ เพราะถ้าใจป่วยแล้วเนี่ยมันก็จะไปหลั่งสารความเครียด ทำให้ร่างกายนั้นยิ่งเจ็บปวด มากขึ้น ต่างกับ กายป่วยแต่ใจไม่ป่วย มันก็จะหลั่งสารความสุข ทำให้ร่างกายของเราฟื้นตัวได้ไว หรือมันไม่ฟื้นแต่ใจมันเข้มแข็งพอมันก็ไม่เศร้าหมองไปกับเวทนาของกาย ที่เขาแสดงมายาให้เราเห็น